สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันธุ์บางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกนะคะภาพแผนที่อากาศผิวพื้นและตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะตอนนี้ก็ปกคลุมอยู่บริเวณภาคอีสานและก็ทะเลจีนใต้นะคะส่งผลให้ลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้นะคะมีกำลังปานกลางค่ะ ต่อมาเป็นภาพท้ายดาวเทียมตอน เก้าโมงสี่สิบนาทีวันนี้นะคะจะได้ว่าเช้านี้นะคะบริเวณภาคใต้โดยภาพรวมค่ะมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรนะคะแหลกตอน สิบโมงเช้าวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนกลุ่มเล็กๆนะคะห่างฝั่งออกไปของจังหวัดชุมพรนะคะแนวโน้มก็จะค่อยๆสลายตัวไปค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สถิงพลาตอน สิบโมงเช้าวันนี้เช่นเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดสงขลานะคะปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะแล้วก็เราจะเห็นได้ว่ายังคงมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะห่างฝั่งออกไปของจังหวัดสงขลานะคะเรื่อยมาจนถึงปัตตานีนราธิวาสนะคะแนวโน้มกลุ่มฝนที่อยู่ในเล่นี้นะคะก็จะเคลื่อนเข้าหาฝั่งในระยะต่อไปค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดและว่าค่ะวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะวัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสนะคะซึ่งทั้งสองอุณหภูมินี้นะคะวัดได้อยู่ที่อำเภอประแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าและว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าและว่าค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ตรวจวัดฝนเล็กน้อยได้บางสถานีนะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสวัดได้ เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเนื่องจากว่าวันนี้ค่ะลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้นะคะซึ่งมีกำลังปานกลางอยู่นะคะในขณะนี้ก็เลยทำให้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้บางในบางพื้นที่นะคะแล้วก็ในบางพื้นที่ก็จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ด้วยนะคะโดยภาพรวมทางภาคนะคะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็บริเวณที่จะมีฝนมากสักน้อยนะคะก็จะเป็นทางด้านตอนล่างของภาคนะคะยังไงก็ตามค่ะเขาให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงด้วยนะคะ สำหรับคาดหมายอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดค่ะคาดว่าจะอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้นะคะถ้าเป็นตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาค่ะลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงมากกว่าสองเมตรได้ค่ะยังก็ตามนะคะพี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือกันได้ตามปกติค่ะแต่ว่าก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ สำหรับคาดหมายสภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะตั้งแต่วันที่สองถึงแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตั้งแต่เพชรบุรีลงมาจนถึงสุราษฎร์ธานีนะคะในวันที่สองค่ะไปจนถึงวันที่สี่นะคะการกระจายตัวของฝนจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และก็ฝนจะเริ่มลดลงตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมเป็นต้นไปนะคะเหลืออยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะคะตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาจนถึงนราธิวาสค่ะในวันนี้ค่ะสองไปจนถึงต่อเช้าวันที่สามมีนาคมนะคะการกระจายตัวของฝนค่ะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ขออภัยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็ตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมเป็นต้นไปค่ะการกระจายตัวของฝนจะลดลงค่ะเหลืออยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน